สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามเช้า สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีตอนสายๆ ตอนนี้ 9 โมงแล้ว 9 โมงกว่าพี่น้อง มื้อเช้านี่มืดฝน ฝนตกลงมาปล่อยๆ คิดว่าฝนสิตกแฮง พอสายๆ มาก็เริ่มมีแสงแดดหน่อยๆ ลมเบาๆ สังเกตเบิ่งจากต้นไม้เนาะ ลมเย็นๆ มื้อนี้ก็อยู่ในสวนคือเก่าพี่น้องจ๋า คุณยายตื่นมาก็เข้าสวน สับหญ้าออกคันแทนา ทางนี้ก็หังกะไถแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้อง นี่ เครือมันงามๆ นี่ว่าสิรื้อออกไปปลูกอยู่ไฮ่นา รื้อออกเบิดนี่ บรรยากาศดีดี บ้านบ่าวหมีหนาวแล้ว หนาวมา 2-3 วันแล้วเนาะ ลมแฮงพร้อมพี่น้อง ลมเย็นๆ แต่ดินมันยังเปียกยังซุ่มอยู่ ไถแล้วก็สิขาด อุ๊ย ยังมีน้ำอยู่เด้ เดี๋ยวสิออกไปไถข้างนอกอีกเด้ ปีนี้ก็สิปลูกหลายอย่างอยู่ อำมาลาเพิ่นสิปลูกถั่วดินหลายไฮ่ เบิ่งแหน่ คุณยายสับหญ้าแถวคันแทนานี่ บอกว่าเดี๋ยวยามแล้งมันก็ตายเองมันเลยหญ้า แล้วก็มันหก ว่าจั่งใดก็ว่ามันหก สับ คันแทนาต้นละแปนเลย บ่มีฮอดต้นหญ้าจักต้น มื้อวานแล้วสับ สับออกจนเบิด จนได้กบตัวหนึ่ง มื้อนี้ได้กบจักโตแล้วคุณยาย สวัสดีคุณยาย
สบายดี
เมื่อคืนบ่ได้ เมื่อคืนนอนหลับอยู่บ่
โอ้ เจ็บปวด
นั่น เห็นบ่
ยาไป
เฮ็ดแล้วล่ะเจ็บหลังปวดแอว
เจ็บแอวเจ็บคาน ทางก็บ่มัน
หญ้ามันอยู่กับคันแทนา ถึงเวลามันก็ตายเองมันล่ะ ยามแล้งแล้ว เบิ่งแน่พี่น้อง อันนี้คือดอกผักกะแยง ออกดอกแล้วเนาะ ปีนี้ก็สิออกดอกหลาแน่ อันนี้มีแต่ป่าผักกะแยงนี่พี่น้องที่เห็นนี่ กำลังออกดอกเต็มนี่ ป่าผักกะแยง แม่นเบิด อันเขียวๆ อะเนาะ หอมดอกผักกะแยง บรรยากาศดี มื้อวานนี่ก็ตอนเช้าน่ะก็แดดๆ แน่ พอช่วงเที่ยงช่วงบ่ายมาพอมืดฝน มื้อเช้านี่ก็ตกปล่อยๆ เนาะ เพราะเขาเจ้าว่าพายุสิเข้าวันที่ 4 ที่ 5 ว่าซั่นว่า แต่ว่ามันอาจสิตกเขตอื่นเนาะ มื้อเช้าบ่ได้มีลมเด้ มืดมา เป็นตาฝนสิตกแฮง แต่ว่าพอสายๆ มาแล้วก็ลม ถ้าลมแฮงแล้วบ่ตก เขาเจ้าว่า อันนี้ก็มีแต่ผักกะแยงเลยพี่น้อง เป็นป่าเขียวๆ เนี่ย นี่ ออกดอกเต็มอยู่นี่ โซลาร์เซลล์ มื้อนี้ลุงเลินเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดแท็งก์น้ำ แต่ยังบ่ทันได้สั่งอันหินทรายปูนมาอยู่ จักเพิ่นสิเอาจักสอบ นี่ เห็นเพิ่นต่อไฟมาเมื่อวานเนี่ย แท็งก์น้ำเก่าที่มันระเบิดปีที่แล้ว หลายคนว่าบ่วางแผนดีก็เข้าใจพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันผิดพลาดได้ เพราะว่าหั้งกะก่อแล้วสาบแล้ว ยามมื้อแลงตื่นเช้ามาเปิดน้ำใส่จนเต็ม มันเลยดันเนาะ แท้จริงก็เทคานน่ะ คานล่าง คานบน คานกลางเนาะ เพิ่นก็เทหลายรอบอยู่ แต่ว่าปูนมันบ่ทันแห้ง มันใส่อิฐบล็อก มันบ่ได้แม่นการเท ตอนแรกบ่าวหมีก็ว่าสิทำเป็นแท็งก์น้ำแบบปอกปูนเนาะ แต่ว่ามันสิแคบสิน้อยโพด ถ้าใส่ปอกปูนจักสองแท่งจั่งซี้นะ สองแท่งนี้ มันสิแคบ ก็เลยว่าสิให้เพิ่นเทเอาบัดทีนี้ ก็สิใส่เหล็ก แล้วก็เอาไม้กระดาน แล้วก็เทปูนใส่เนาะ มันสิได้แน่นแล้วก็แข็งกว่า แต่ว่าปีที่แล้วก็เบิดหลายพันเด้พี่น้อง อันลงทุนเฮ็ดนี่เนี่ยก็เบิดประมาณ 6,000 นี่ล่ะ ทั้งอิฐบล็อก ทั้งปูน ทั้งหิน ทั้งทราย ทั้งเหล็ก สุดท้ายก็พังทลาย แตกตูม น้ำเบื่อมเต็มไฮ่นาเลย มันดันสี่ด้านเนาะ มันแตกทะลุสี่ด้านเลย มันบ่ได้ลงข้างเดียว เพราะว่ามันดันน้ำ มันบ่ทันแห้งแล้วเปิดน้ำใส่เต็มเนาะ แต่อันนี้ก็น้ำโซลาร์เซลล์ยังบ่ทันได้ใช้ก็ปล่อยลงสระพู้นแหละ แต่ไหลตลอด อันนี้มันบ่ได้ติดกาว มันสามารถถอดได้ บางทีก็หันหัวมาทางนี้ก็นี่ ใส่ท่อลงไปนี่ไฮ่นาแล้วแต่เนาะ อันนี้ก็คุณยายมาสับหญ้าจนเบิดเมื่อวานนี่ จักเพิ่นสิปลูกอีหยัง อันนี้ผักหอม สิได้กินแล้วเด้ ผักหอมป้อม มะขุ่งก็มี ดินยังเปียกยังซุ่มอยู่เนาะ นี่ อันนี้สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็น สิปลูกหมากบวบคือเก่า 2 4 6 8 10 10 ร่อง สิปลูกบวบเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็สิวางแผนดีกว่าเก่าอยู่ ปลูกแต่ว่าสิเฮ็ดห้างเฮ็ดฮ้านขึ้น ปีนี้เจ๊แล่บอกว่างดปลูกแตงโม เพิ่นบ่ปลูก สงสัยเพิ่นบ่ปลูกอีหยังจักอย่าง แต่ว่าแล้วข้าวก็ยังบ่เห็นหน้านางอยู่ เพราะนางก็ยังไปซอยหมู่ซอยพวกญาติพี่น้องทั้งผัวเพิ่นอยู่ ทางบ้านผัวเพิ่นน่ะ เขาเจ้าหั้นก็เริ่มสิเกี่ยวข้าว ผู้บ่ทันเกี่ยวก็มี แต่ว่าแตงโมปีนี้บ่าวหมีก็สิให้แม่น้องเหมยปลูกอยู่ แต่ปลูกบ่หลาย ปลูกพอได้กิน ปลูกจักไฮ่นาหนึ่งเนี่ยเนาะ ก็บ่ได้หวังปลูกขาย แต่ปลูกกินเอง อันนี้คือจะปลูกบวบ บวบก็พอแค่นี้ล่ะ ปลูกหลายๆ ก็บ่มีตลาดลง บ่มีผู้ซื้อเนาะ ทุกอย่างต้องปลูกพอประมาณ ดูการตลาด ปลูกหลายเกินก็กินบ่ทัน ขายบ่ได้ ขายบ่ออกก็คือจบ แต่ว่าพยายามปลูกหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ บ่ขายอย่างหนึ่งก็ได้ขายอย่างหนึ่งประมาณนั้น ปีที่แล้วก็เอาค้างธรรมดาแหละ ค้างไม้น้อยๆ เสียบ แล้วทีนี้มันหนัก เครือมันก็โก่งลงคือเก่า ปีนี้ว่าสิตัดให้ผู้ใหญ่สร้างตัดไม้สังไพร เฮ็ดฮ้านใหญ่ๆ สูงๆ ขึ้นเนาะ เพื่อสะดวกแล้วก็เก็บง่ายเป็นระเบียบ ไฮ่นี่ก็สิปลูกผัก ผักทั่วไปล่ะ อีกสองไฮ่น่ะสิปลูกข้าวโพด ไฮ่นี่บวบ แล้วบ่าวหมีสิไปปลูกมันอยู่ด้านนอก บัดนี้ไฮ่นามันบ่มีว่างจักไฮ่แล้วนี่ ยายรุ่นลาวหาไฮ่ลาวก็จองเบิดแล้ว ลาวสิปลูกถั่วดินแล้วก็ข้าวโพดลาวไฮ่หนึ่ง ถั่วดินสามไฮ่ ไฮ่นี่ก็ผักหมากถั่วหมากแตงเพิ่น ทางนี้ก็จองเต็มเบิดแล้ว ที่เหลือก็สิออกไปปลูกอยู่ด้านนอกพู้นเด้ อำมาลาก็สิไปปลูกถั่วดินอยู่ด้านนอก เห็นว่าสาวลอยเพิ่นสิปลูกเผือก บ่าวหมีสิปลูกมันแก้วเนาะ มันแก้วหรือว่ามันเทศนั่นเอง ปีนี้ก็ว่าสิปลูกหลายไฮ่อยู่ ปกติแต่ละปีก็ปลูกแค่หกเจ็ดคูเนาะ ปีนี้ว่าสิปลูกจักสองสามไฮ่พู้นล่ะ แต่มันสิมีเครือมันปลูกบ่ มื้อนี้สิว่าแดดก็บ่แดดเด้พี่น้อง ก็ครึ้มๆ มืดๆ ลมเย็นๆ ยายรุ่นลาวปลูกมันออกเลยเด้พี่น้อง นี่ อันนั้นหมากถั่วเพิ่นก็ออกแล้ว ปลูกก่อนหมู่ก็ สาเหตุที่ปลูกก่อนหมู่ เพราะว่าอาศัยขายก่อนหมู่เนาะ ช่วงนี้เขาเจ้ายังเกี่ยวข้าวอยู่ แต่ว่าเฮาปลูกแล้ว บัดนี้ก็สิได้ขายก่อน เขาเจ้าก็สิได้ขายอยู่ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วผู้ใดก็ปลูกก็ขายยากอีก ขายบ่ได้ ส่วนใหญ่ไผก็ปลูกกินเองเนาะ นี่ในผักนี่มันออกกันเลยพี่น้อง หว่านแค่บ่กี่มื้อออกแล้ว อันนี้สิเป็นกะหล่ำดอกเนาะ บ่าวหมีสิปลูกทดลองเบิ่ง เขาเจ้าว่า เห็นเขาเจ้าว่า เขาเจ้าปลูกขายเนาะ ได้กะหล่ำดอก แต่ว่ากะหล่ำปีนี่ก็ปลูกซุปีอยู่ ปีนี้อันยายมาลาวก็ว่าลาวสิปลูกเนาะ อันนี้ก็ออกแล้ว อันนี้ผักชี อันนี้ถั่วฝักยาวเพิ่นก็ออกกันได้พี่น้อง เริ่มออกหน่อแล้ว บ่เกินเดือน จากทุ่งนาโล่งๆแบบนี้ จักหน่อยก็เขียวเต็มคือเก่าเนาะ จากพืชผัก เพิ่นปลูกหมากถั่ว หมากแตง หอมแดง มะเขือเทศ มะเขือเทศก็กล้าเองเด้ กล้าไว้ตั้งแต่ข้าวออก แล้วข้าวผู้ดีเบี้ยใหญ่ก็ปลูกเลยเนาะ แป๊บเดียวได้กินหมากพี่น้อง สังเกตดู อันดำๆที่ใส่ผักนี่นะ อันนี้คือปุ๋ยคอก หรือว่าขี้วัวนั่นเอง เศษขุมปลูกหยังคือตอกลอกแตกแลก หมากสะก๊อต หมากสะก๊อตก็สิเป็นปีแรกที่ปลูก ปกติบ่เคยปลูกเด้ คล้ายๆคือฟักทองอะ หน่วยน้อยๆยาวๆน่ะพี่น้อง ที่เขาเอาเจ้าไว้นึ่งไว้ลวก ไว้แกงอะ ปีที่แล้วเพิ่นปลูกยาสูบยาเส้น แล้วมันบ่ได้ขาย บ่มีผู้ซื้อของเพิ่น เพิ่นก็เลยงดปีนี้ เพิ่นปลูกทดลอง ไฮ่นี้เพิ่นก็ปลูกผัก เดี๋ยวไฮ่อันนี้เพิ่นก็สิปลูกถั่วดินสามไฮ่ และอีกไฮ่เพิ่นสิปลูกข้าวโพดเนาะ สรุปไม่มีพื้นที่ว่าง ยายลีเพิ่นบ่มาปลูกนำติปีนี้ ได้ข่าวว่าอันผัวเพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกอยู่ไฮ่นาเพิ่นนี่ล่ะเนาะ น้ำในสาเพิ่นก็มีอยู่ เดี๋ยวต้องได้หิ้วหดเด้ เพิ่นบอกว่าอันเสียดายขี้งัว เพิ่นว่ามาปลูกนาผู้อื่นแหละ นาเขาเจ้างาม เพิ่นก็เลยว่าอยากปลูกนาเพิ่น คันปลูกนาเพิ่น เพิ่นต้องได้เฮ็ดฮั้วได้บาดนี้ เดี๋ยวงัวสิกิน เพราะว่าในฮั้วของบ่าวหมีนี่มันมีฮั้วอยู่แล้วพี่น้อง มีฮั้วใส่ลวดหนามเนาะ แล้วก็สิใส่ตะข่ายรอบๆแบบนี้ กันไก่บ่ให้มาซะ กันไก่เป็ดนี่เนาะ แล้วมันสบายบ่ต้องอิหยัง เพราะมันมีฮั้วอยู่แล้ว แต่ของเพิ่น ถ้าเพิ่นสิปลูกนาเพิ่น เพิ่นต้องเฮ็ดฮั้วใหม่ แต่ส่วนที่เหลือบ่มีหม่องปลูกก็สิไปปลูกอยู่นอกเนาะ พวกอำมาลาก็จองหลายไฮ่อยู่ เพิ่นสิปลูกถั่วดินก็สิได้ออกไปปลูกอยู่นอก บ่มีปลูกมันก็บ่มีพื้นที่ปลูก ก็สิได้ออกไปปลูกอยู่นอก ก็สิเฮ็ดฮั้วอีกรอบหนึ่ง เอายายรุ่นไปไสมาเนี่ย
ทอดกล้วย
ยายรุ่นก็ทอดกล้วยสาบ แต่ละคนก็บ่ได้มีไผว่างดอกพี่น้อง แต่ละมื้อก็แบ่งหน้าที่กันเฮ็ดเนาะ หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วก็บ่แม่นว่าสิสบาย ก็สิเป็นงานสวนต่อ ยายรวย เอ้ย ยายรุ่นก็ทอดกล้วยให้ลูกสาว ให้สาวแสง ขาย ขายดิบขายดีแต่ละมื้อจนบ่มีกล้วยทอด มาตัดเอาของบ่าวหมีไปละเครือหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวอันขี่รถไปเบิ่งอันนั้นเด้อ ไถอันนั้นนะ ไถคูไถร่องนะ มื้อนั้นอยู่ปากซองนะมันอันนั้นเนาะ สิไปเบิ่งอยู่เนี่ย มาไถคูไถร่องปลูกมัน ลมเย็นเย็นพี่น้อง ลมแฮงแฮง อากาศเย็น อากาศหนาว โดยเฉพาะยามมื้อแลงน่ะ หนาวเนาะ กับยามมื้อเช้า เดี๋ยวรอเบิ่งรอบบ่ายว่าฝนสิตกบ่ แต่ก็มืดอยู่ พี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ลุงเลินว่าสิมาเฮ็ดอันนี้ก็คือบ่เห็นมาเฮ็ด เห็นต่อสายไฟมาเมื่อวาน เพิ่นยังคาไปแก่เฟืองเพิ่นมาไว้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี